ถ่ายแล้วมีถ่าย ออกอย่างเดียวเลย
แล้วตัวสวย ไม่ยอมนะเว้ยเสียค่าเบ็ดเท่ากันนะเว้ย ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ระวังด้วยนะชายคา เบรกลงวิ่งหน่อยเบรกอ่อนไว้
นักกีฬาที่ดีอ่ะ
มันก็ตีข้างกันเลยล่อของเขาก่อน
เนี่ยทรงเนี้ยที่แม่งแดกแล้วแม่งกระโดดข้ามไป แต่มันจะเว้าเข้าไปอีกตูดจะห้อยๆแล้วเวลามา
ก็ทวงตูดเลย
เวลาไปจะไปอย่างนี้เนี่ยแปะน้ำแปะน้ำ
เดาน้ำไปเลย
เอาน้ำอะไรสัตว์แม่งปุ๊บป้าบแม่งโดดปุ๊บเรียบร้อยสัตว์วัดนะไปเลย ตามไส้เลย
โอ้ธรรมดาโดดมันไม่น่าวัดเลย
เฮ้ยไม่อยู่ ตรงนี้แม่งหลุดนะ อุ้ยไปแล้ว
ไปยกคันเลย <laughs> ดิ้นเลย
มาแล้ว โอ้ จะเมื่อยก่อนนะคนน่ะ เอาไปของกูแม่คงครึ่งชั่วโมงอ่ะตัวอ่ะ มันจะเข้า
ตัวเบ็ดเปื่อยเลย
เอามันจะขึ้นมาสั่น
ถอยหลังเลยถอยหลังนี่ ดีแล้วต่อโคนต้องจับแบบนั้นนะเดี๋ยวปลายหลุดนะ
ดึงมาดึงมาดึงมาเดี๋ยวโดนเขา เอาไป
เอออะไรถอยเลยของเราเองกลัวอะไร
อย่าไปหาเขาแล้วอย่าไปแค่นั้นพอนะอย่าไปซุ้มอื่นนะ
หรือเบรกเข้าไปอีก
เราดีตัวเนี้ยโหไหวแล้วเอาเลยไม่กลัว เอารุ่นนี้ มาบ้านกูแล้วมึงไหว
เริ่มลอยน้ำแล้วพี่เอ็นนี่จมไปแล้ว
รอดเลย รอด
พี่สารถีด้วยแล้วอยู่ใกล้
โอ้นึกว่าจะมาบ้านกู เฮ้ยสักครึ่งชั่วโมงบ้างก่อนจะมาติดถังหรอวะ
โคตรติดหางเยอะโคตรเข้ายากนะผมเคยแล้ว ไอเนี่ย กำลังจะกอเบ็ดกลับมันไปเกี่ยวหางมันวิ่งสวนเลย
รอด เกิดมาสิ่งนี้นะทาง เสียงนี้ด้วยป่ะ โอ้เสียลมว่ะ
ใจเย็นนะพี่
สาวไปลอง
ปวดแขนแล้วเนี่ย
มีก๊อกสองเลย
ลงได้ห้ามแชร์นะเดี๋ยวเมียเห็นลูกอุ้ย
ตกใจว่าคนโดดไปแล้ว
ตอนตรงนี้มันไม่แน่ต้นหรอกว่าเขาว่ามีเลย
นี่ก่อนนะว่ายลูกคอกตัวนี่
นะ
เอ็งว่ายมาเนี่ยผ่านี่เห็นเลยรูปหลังได้เลย ตอนนี้มันใส่ลูกนั่นนะพวกเขามาฝากปล่อยไว้ โอ้ยไฟพังเลยเว้ย
ใหญ่ ไม่ได้
มี20มั้ง เป็นดีหมุนเร็วนะ
รอบมันจัดเว้ยไอ้เหี้ยดูมันขึ้นเท่าไหร่มันชักเท่าไหร่อะดู หน้าโต๊ะถอยหลังเลย
อืม
ดูไปเวลามันม้วนทีรอบมันขึ้นเท่าไหร่รอบมันขึ้นเท่าไหร่วะ
เอ็นนี่ปอนอะต่อ50นะ
ฮะ ได้กี่ปอนด์เนี่ย
50อะ
30
อ๋อ30อยู่50ยิ่งสบายนะ
มันจะอัดแรง
นี่มึงยังบอกไม่แรงอยู่เนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยดึงสั้นสุดมือเลย <laughs> เป็นสาวกันหลุดไป หาหัวมันหาหัว
เฮ้ยเอารอบตัวขึ้นแถวหัวที่แม่งลงอ่ะ
ไม่รู้เงิน
แม่งลงเฟซอ่ะ
ซ้าย
แม่งอย่างควายเลย
หวังปากด้วย30เรื่อย
ลอกร้อนนะเบรกร้อน
ร้อนฮะดึงตลอดนะ
ร้อนเลย มอบแล้วเอียงข้างแล้ว
อุ้ย
ระวังขา ลอกอ่ะ
ไฟออฟก็คือแบบผมไม่เยอะเด็กมันออฟนะ เฮ้ย
เฮ้ย เดินดุ้ง
วางหัวตัวมัน
โอ
ตัวใหญ่นะ
้
ตามเลย <laughs> ปัน
ก๊อกสองก๊อกสามเนี่ย ดูจะไปไหน
เจ้ากระมวลมันเข้ามา
เบรกร้อนนั่นแหละหมุนไม่ได้โซ่
อัดอย่างไอ้นั่น
ไม่ได้เอ็นมันเล็ก
เอาสวยเลย มันล้าแล้วนะ
ดูมันวิ่งเลย
ปั๊มตี
โอ้ย
แม่งหัวไม่เชิดน้ำเลย
เหนื่อย6 นาทีแล้วเนี่ย
หืม
6 นาทีแล้วเนี่ย
ใกล้เหรอวะ
ชื่อเหรอ
เข้ามาเรียนบอกเลขคันไม่ปวดหลังเนี่ย
โอ้ยหลับเลยพี่ แม่ตีได้ไงวะ ตีนิ่งขนาดนั้น
ใกล้หรือเปล่า
เบรกหน่อย
นี่เบรก
ตึงเหรอ
เฮ้ยมันบอก
ไม่ถ้าเบรกจีดอีกได้พี่แต่ว่ามัน
หรือเปล่า
ดูมันโอ้โห
มั่งไม่ยอมเลย
มันบอกว่ามันไม่มียันคามืออย่างนี้
พูดตัวเข้าเปิด
นะค่อนเย็นยังงาน
เดี๋ยวไปหาเปิดละ
มาอย่างนี้นะ ผมไม่บอก ขับเวฟสีเงินน่ะไม่เข้าสะพานคันเบ็ดมีคนเดียวอ่ะ
7 นาทีไปแล้ว 10 นาทีแล้วเหรอ
มาแล้วดิตีเราอยู่นี่ เฮ้ยผมไปสู้กันในขนมจีนนะฮะ ไม่ยอมเว้ย เลยฮะ
ม้วนไปอีก
ยอมเหอะเดี๋ยวพี่
พอเหอะพอเหอะ
ไม่หาสวิง
เห็นสวิงเลย
เฮ้ย
ว่าถือสวิงเมื่อยฝ่าวะ
เหนื่อย
นะซึ่งมาเล่นปลาใหญ่ด้วยเจอของแท้ด้วยมั้งเนี่ย
เหงื่อแตก
เอาใต้
ไม่เอาไม่ต้องมาทางนี้
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ไม่ยอม
โอ้โห
เอาปล่อยเลย อุ้ยจิบหายเล่นของใหญ่เลยเนี่ยคว่ำแล้ว
จอยอ้ายก็ได้
ไม่เข้า
ถ่ายรูปเปลี่ยนออกถ่ายรูปเลย
โอ้โหเล่นของใหญ่ไหม
กี่โลไปเนี่ย
30 กว่า
นะ
40 โลได้แล้วมั้ง
อุ้ย
ใหญ่กว่า